สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งครับ คลิปนี้ก็ส่งงานครับ ส่งงานปั่นแบบเนียนๆครับ ไฮไลท์ของเราก็อยู่ที่ปีกโรตารี่ครับ ก็ช่วงนี้งานก็เริ่มบางแล้วครับ งานเริ่มบางก็ไม่รีบเท่าไหร่ครับ ทีนี้งานเริ่มบางแล้วก็ไม่รีบเท่าไหร่ครับ ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ไฮไลท์ของเราก็อยู่ที่ ปีกโรตารี่ครับนี่ครับ ถามว่าใส่ปีกแล้ว งานออกมาดีกว่าเดิมไหมก็ คือว่างานออกมาค่อนข้างดีกว่าเดิมครับดี ถึงดีมากครับ งานออกมาเนียน เพราะว่า งานออกมาเนียน ทีนี้ ใบก็ เราสามารถวางใบได้เสมอครับ เพราะว่าทุกปีนั้นสำหรับผมนะครับทุก ปีจะ ตั้งนะครับตั้งหางหรือว่าตั้งโรตารี่ จะตั้งฝั่งขวาสูงกว่าฝั่งซ้าย ครับ แต่ที่พอมาปีนี้เรามีทำปีกทำอะไรใส่ครับเราสามารถตั้งผานตั้งหางได้เสมอกันเลยครับ ทีนี้ข้อดีที่ตามมาคือใบมันกินเสมอครับใบมันไม่กินข้างใดข้างหนึ่งครับ เวลาเปลี่ยนมันง่ายครับ ง่าย ต่อ ง่ายนะทีนี้ก็ง่ายต่อการตัดสินใจเวลาเราจะเปลี่ยนใบครับ เราไม่ต้องลังเลว่าจะเปลี่ยนทีละข้างครับ เราเปลี่ยนคือเปลี่ยนยกชุดครับจบทีเดียวครับหมดก็หมดไปทีเดียวเลยครับ คือเรามีปีกมาช่วยครับ ปีกมันก็ช่วย ได้เยอะครับ ในความคิดผมนะครับ ว่าปีกช่วยได้เยอะครับเพราะว่า ไหนจะไล่น้ำช่วยฝาโรตารี่ไหนจะลูบดินครับ ถ้าเราตั้งผานปกติแล้วถ้าเอา โรตารี่ เข้าเทียมกันทุกด้านมันจะมีฝั่งขวาครับ มันจะเป็นฝั่งขวาที่มันจะเป็นคูเล็กๆครับ มันจะเป็นร่องคูขึ้นมาเล็กๆครับ มันจะเป็นเหมือน คูเล็กๆขึ้นมาครับทีนี้พอมี พอมีปีกแล้วก็มันก็ช่วยลูบลงได้ครับ ทีนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆครับงานไม่รีบครับวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ3-4 เจ้าครับก็มีเก็บเหมือนเก็บงานครับเจ้าใหญ่ก็มีเจ้านี้เจ้าเดียวครับนอกนั้นก็เป็น2 ไร่มั่ง2 ไร่1 ไร่ครับประมาณนี้ครับ ก็เสร็จจากเจ้านี้ก็เปลี่ยน ก็เสร็จจาก3 เจ้าก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนใส่ผานครับไปไถฮุดอีกเจ้าหนึ่งครับเก็บงานครับ เป็นนาดินทามครับนาดินเหนียวครับตัวนี้ถ้าไม่มีน้ำทำยากครับช่วงนี้ครับนาทามครับเหนียวครับเหนียวติดผาน ตัวนี้น้องเพิ่งหัดปีนี้นะครับน้องเพิ่งหัด ไถหัดปั่นปีนี้ครับปีแรกครับ แต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพครับ ปีนี้ลงมาอยู่บ้านเลยให้มาขับช่วยครับ หัดไว้ครับพอได้เปลี่ยนพอได้ไปนู่นไปนี่ได้ครับนี่ครับ เนื้องานมันก็เนียนครับเนียนถามว่าเนียนต่างกันไหมผมว่าแตกต่างกันเยอะครับ แล้วผลที่ได้ตามมาก็ ใบมันกินเสมอครับ มันไม่กินข้างใดข้างหนึ่งหมดก่อนครับมันกินจะกินไปเสมอครับทุกปี ฝั่งซ้ายจะหมดก่อนครับฝั่งขวาจะหมดทีหลังครับ ทีนี้ปัญหาคือ มันปั่นนาไม่ได้ไม่เสมอครับ ถ้าเราจะตั้งฝั่งหนึ่งสูงกว่าฝั่งหนึ่งต่ำกว่า ใบมันกินไม่ได้เสมอครับแต่แบบนี้มันกินเสมอดีกว่าครับกินได้ดีกว่าครับ นี่ครับ ถามว่าเนียนไหมเนียนผมว่าสำหรับผมว่าเนียนกว่าเดิมครับ ปีนี้ถอดคาดออกครับคาดไม่ได้ใส่ครับ จะทำใส่ใหม่ครับจะทำ ถ้าทำใหม่จะทำเหมือนรถตีดินตีนตะขาบเลยครับจะเชื่อมติดแต่จะทำฝาใหม่ครับ จะทำที่รองฝาใหม่เพราะตอนนี้ฝาผุแล้วครับ ตอนนี้ฝาผุครับ ฝาผุแล้วครับ มันใช้งาน ธรรมดาครับเหล็กดิ้นครับการใช้งานหลายปีครับ นี่ครับงานก็ออกมาดี ออกมาเนียนครับดูดีกว่าเดิมครับ สำหรับปีนี้ก็ทำใส่ก็ถือว่าผลตอบรับก็โอเคครับ สำหรับหน้างานของตัวเองครับ คือจบครับไล่น้ำไล่อะไรได้ดีครับ ทีนี้จากที่เคยเป็นคูเป็น ร่องเล็กๆมันก็หายครับจบเลยครับ จบ เรียกว่างานออกมาเป็นที่พอใจครับ ทำแล้วใช้งานได้จริงครับ ก็เห็น พี่ๆน้องๆทำก็ลองทำดูครับ เราลองทำดูไม่เสียหายครับรถเรามันก็ ตกแต่งได้ครับของพวกนี้ครับ นิดๆหน่อยๆครับลงทุนไม่เยอะครับ จากเศษเหล็กที่มีในบ้านครับ ก็มีจะซื้อเพิ่มก็แค่ บูทครับบูทบานประตูครับบูทบานประตูรั้วบ้านครับบูทบานประตูรั้วหน้าบ้านครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้ครับ ถือว่าจบครับจบ ทำแล้วจบทีเดียวครับ นี่ครับหญ้าก็เยอะครับ ก็ ตอนมาไถมันไถเข้าไม่ลึกครับแปลงนี้ครับ เพราะแปลงนี้ดินมันแน่นครับอีกแปลงหนึ่งครับตีก่อนไปแล้วครับ ออกมาแต่เช้ามาตีแปลงนู้นก่อนครับ แปลงนู้นจะไถเข้าลึกครับหญ้าก็เยอะด้วยครับแปลงนี้หญ้าไม่เท่าไหร่ครับ อาจจะช้าหน่อยครับเพราะว่าน้องมันยังไม่กินครับ ดีครับนี่ครับมันก็จะช่วยไล่น้ำครับนี่ครับ ช่วยไล่น้ำขึ้นไปงานก็ออกมาดูดีออกมาเนียนครับ มันก็ถามว่างบประมาณที่ใช้มันก็ไม่เยอะครับ แต่เทียบกับหน้างานที่มันออกมาถือว่าโอเคครับดูดีครับ ถือว่าลงตัวดูดีมากครับ ทีนี้งานก็เริ่มหมดครับ แล้วก็ไม่รีบครับไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบก็ งานช่วงนี้ไปเรื่อยๆครับ ปีนี้ถอดคาดออกเพราะว่าปีนี้นาหลวมครับคาดใช้งานไม่ได้เลยครับ เพราะว่าคาดก็ ฟันมันก็ตกไป เกือบ20 เซนแล้วครับ ทีนี้20 เซน ในนาจะหลวมไหนจะอะไรครับเวลาถอยหลังมันระวังยากครับ ทีนี้น้องก็หัดใหม่ด้วย2 คนครับก็มันระวังยากครับ ทีนี้มันบิดมันเบี้ยวเลยถอดออกครับ แล้วจะทำใส่ใหม่ครับ แต่ มองดูหน้างานแล้วถ้ามีคาดตรงไหนมีหญ้ามีอะไรมันก็จะช่วยกดนะครับ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของคาดนะครับ ตามหน้างานแล้วถ้ามีหญ้ามีอะไรมันก็จะช่วยกดไปอีกแรงหนึ่งครับแต่ทีนี้ไม่มีคาดมีแค่ปีกครับ มันก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ครับ ปีหน้าก็ว่าจะทำใส่คืนครับ แต่ถ้ามีคาดตามที่ผมมองดูผมว่าคาดก็จะช่วยได้ครับเพราะว่าคาดมันจะช่วยกด ให้หญ้าจมลงไปครับ ในความคิดผมนะครับ ตามที่ผมทำใช้ผมว่ามันได้ผลเหมือนกันครับคาดครับ แต่ปีนี้ถอดออกครับหน้ามันโลม มันคาดมันใช้งานไม่ได้ครับปีนี้มันทำไม่ทันครับ นี่ครับข้อดีของปีกครับมันลูบน้ำลูบดินช่วยครับนี่ครับ ข้อดีของเขาครับ นี่ครับข้อดีของเขามันก็ประมาณนี้ครับนี่ครับมันช่วยลูบครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะทำครับ ก็ลองไปทำตามดูได้ครับ ก็อุปกรณ์มันสามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น บานพับของหกล้อครับ บานพับหกล้อก็ใช้งานได้ครับ ใครที่ไปซื้อบานพับหกล้อก็ใช้งานได้ครับ มันไม่ต้องเชื่อมอะไรมากมายครับ เชื่อมแค่บานพับใส่ ตัวนี้มันเป็นบูชมันก็การที่จะตั้งองศามันก็ยากหน่อยครับ เพราะว่าบูชสองตัวแล้วทีนี้ตำแหน่งมันเอียงครับ พอตำแหน่งเอียงแล้วทีนี้ มันการตั้งองศาให้มันบิด พับขึ้นพับลงได้มันยากครับ ของผมก็กว่าจะทำได้ครับ เชื่อมแล้วก็ตัดออก เชื่อมแล้วก็ตัดออกครับ แต่ถ้าเป็นบานพับของที่ทำใส่ฝาดำหกล้อก็ตัวนั้นจะทำง่ายหน่อยครับ ใส่แค่ตัวเดียวจบเลยครับ ใครคิดจะทำก็ผมแนะนำให้ทำเป็นบานพับหกล้อครับ บานพับฝาดำหกล้อนะครับ ตัวนั้นจะใช้งานได้ดีกว่าครับทำงานง่าย ทำได้ง่ายกว่าครับ มันไม่ยากเหมือนบูชประตูครับ ทีนี้สาเหตุที่ผมใช้บูชประตูนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วครับ เลยไม่อยากเปลืองเยอะครับ ว่าผมมีอยู่แล้วครับ เลยไม่ซื้อใหม่ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวทดลองครับ เป็นตัวทดลองทำเฉยๆครับ ถ้ามันไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นตัวทดลองครับ หลังจากที่ทดลองแล้วมันก็โอเคครับ แต่ถามว่าตัวไหนทำง่ายก็ บูชจะทำยากกว่า ถ้าเป็นบานพับหกล้อก็จะทำง่ายกว่าครับ นะครับ ก็เสร็จเจ้านี้ก็ไปอีกเจ้าหนึ่งก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ใครที่สนใจอยากจะทำครับ ถามในเรื่องอุปกรณ์ครับ ซื้อที่ไหนก็ มันราคาก็ไม่ตัวไม่กี่บาทครับ ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นบานพับหกล้อมันก็ ราคามันก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่เทียบกับหน้างานแล้วออกมาดูดีก็ คุ้มครับ สำหรับใครที่คิดจะทำครับ หน้างานออกมาสวยออกมาดีครับ ก็โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ